น้ำหวานถามคนแรก นะถามยากมากคราวนี้ ไม่ใช่ถามง่ายๆนะอิสยาห์บทที่26ข้อ10อิสยาห์บทที่26ข้อ10
อิสยาห์บทที่26ข้อ10ถ้าท่านสำแดงพระคุณแก่คนอธรรมเขาก็ไม่เรียนรู้ความชอบธรรมเขาประพฤติชั่วในแผ่นดินที่เที่ยงธรรม
เชิญ
และมองไม่เห็นความโออาตการของพระเจ้า
โอเคนี่น้ำหวานถามมา ในอิสยาห์บทที่26ข้อ10ตามที่อีได้อ่าน พี่จะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจน ถ้าสำแดงพระคุณแก่คนอาธรรม นะให้ขีดเส้นเลยก็ได้สำแดงพระคุณ หนึ่งคำ คนอาธรรมหนึ่งคำ เขาก็ไม่เรียนรู้ความชอบธรรม ขีดเส้นไม่เรียนรู้ นะเขาในที่นี้เขาก็ไม่เรียนรู้เขาในที่นี้ก็คือ คนอาธรรม ใช่ไหมโอเคนะ เขาประพฤติชั่วก็คือคนอาธรรมก็คือคนที่ไม่เรียนรู้นะก็คือคนประพฤติชั่วคนเดียวกัน เขาประพฤติชั่วในแผ่นดิน เที่ยงธรรม นะขีดเส้นแผ่นดินเที่ยงธรรม และมองไม่เห็นความโออาตการของพระเจ้าขีดเส้นมองไม่เห็น แล้วก็ พระเจ้า โออาของพระเจ้าย่อความไปเลยว่าคือพระเจ้า นะน้ำหวานถามมาถึง7ข้อ ดูนะคำถามของเขานะ ข้อหนึ่ง พระคุณเรื่องอะไร คำว่าสำแดงพระคุณคำว่าพระคุณในที่นี้หมายถึงเรื่องอะไรหมายถึงเรื่องการให้พระเจ้าให้อภัยหรือเรื่องความรอด โอเคนะ แล้วเขาก็ถามมาต่อมาในข้อที่สอง คนอธรรมในที่นี้คือใคร ถ้าขยายความไปเนี่ยก็หมายถึงว่าคือคริสเตียนหรือ นะหรือว่าคือคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า นะ ที่เขาสงสัยแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในข้อ1ข้อ2ข้อ19เนี่ยนะ มันมีคำหนึ่งว่าพระองค์ทรงตั้งความรอดไว้ เขาเลยสงสัยว่าไอ้คำว่าพระคุณในที่นี้มันหมายถึงไอ้คนอธรรมในที่นี้จึงหมายถึงเกี่ยวข้องกับพระคุณ ใช่ไหมจึงสงสัยว่าความรอดเนี่ยหมายถึงคนไม่ยังไม่เชื่อพระเจ้าหรือคริสเตียน นะ และในข้อ23มั้งยังมีคำอีกคำหนึ่งว่าคนตายเป็นขึ้นมา ไม่ใช่
ไม่
ข้อ
21ถึง 21
คนตายเป็นขึ้นข้ออยู่ในข้อไหนนะพี่นึกไม่ออกแล้วนะโอเคนะเอาผ่านไปก่อน นะ
ข้อ14
ข้อ14ใช่ไหมเอาละไม่เป็นไร เขาก็เลยบอกว่าคนอาธรรมเนี่ยน่าจะแปลว่าคริสเตียน อาธรรมหรือเปล่าคะ นะก็ยังคำถามเดิมแหละคือเขาสงสัยไง คำถามที่3เขาประพฤติชั่วในแผ่นดินเที่ยงธรรมแปลว่าอะไรคะ เห็นไหม เพราะว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินเที่ยงธรรมและประพฤติชั่ว นะอยู่ในแผ่นดินเที่ยงธรรมเนี่ยตามความเข้าใจน่าจะเป็นคริสตจักร ใช่ไหมหรือไม่กับแผ่นดินพระเจ้านั่นแหละคือความหมายนะและยังประพฤติชั่วอีกเห็นไหมเขาก็เลยสงสัย จริงๆพี่เชื่อว่าเขาตอบตัวเขาเองได้ จากที่เขาถามมา 3-4 ข้อเนี่ยนะเขาน่าจะมั่นใจได้ว่ามันคืออะไร นะแต่เขาต้องการความมั่นใจหรือการ confirm ข้อ4คำว่าไม่เห็นความโออา ตการของพระเจ้าคืออะไร นะ ใช่แปลว่าอยู่ใกล้พระเจ้าแต่ไม่เห็นค่าหรือไม่เห็นความสำคัญของพระเจ้าหรือไม่เห็นความสำคัญของพระคำหรือเปล่า เขาขยายความคำว่าคำโออาตการในที่นี้หมายถึงคุณค่าของพระเจ้า นะหรือพูดง่ายๆคือพระคุณของพระเจ้าก็ได้ นะหรือความสำคัญของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ หรือเปล่าเขาสงสัย ข้อ5ถ้าสำแดงแก่คนอธรรมเขาก็ไม่เรียนรู้ แปลว่าอะไรครับ โอเคนะ หรือใช่ว่าพยายามสอนไหมสำแดงพระคุณแก่คนอธรรมเนี่ยสำแดงพระคุณเนี่ยหมายถึงว่าเราพยายามสอนใช่ไหม เห็นไหมเขาตีแตกเลยนะตีแต่ละคำแต่ละคำละเอียดมากเลยนะโอเคนะ ข้อ6มองไม่เห็น ใช่ความโง่ไหม คำว่ามองไม่เห็นใช่ความโง่ไหมใช่ตาบอดไหม ใช่แปลว่าตาบอดหรือความโง่ไหม ข้อ7ไม่เรียนรู้เท่ากับว่าขี้เกียจใช่ไหม ไม่หรือว่าแปลว่าโง่ใช่ไหมนี่คือคำถามของน้องน้ำหวานข้อเดียว เห็นไหมข้อเดียวเนี่ยสามารถแจกแจงคำถามได้เยอะแยะมาก นะ แต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเช่นคำว่าพระคุณคำว่าอธรรมคำว่าประพฤติชั่วคำว่าโออาตการของพระเจ้าแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยนะเป็นคำคำเดียวสามารถมาเทศนาหรือแบ่งปันต่างหากได้เลยทุกคำเลย เห็นไหมโอเคนะทีนี้พี่เห็นว่าก็ถามเยอะเหลือเกินแล้วก็คำถามสำหรับพี่รู้สึกว่ามันยากด้วยไม่ใช่ง่าย นะพี่ก็เลยเรามาอ่านหัวข้อดูบทเพลงเรื่องความไว้วางใจในการป้องกันของพระเจ้า นะแล้วพี่ก็เลยยอมอ่านได้บทที่หนึ่งไล่จนกระทั่งจบบทเลย นะ คิดว่าจะแบ่งปันทั้งบท แต่มันยาวยาวมากเดี๋ยววันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแบ่งไปเลยครึ่งวัน นะก็เลยละไว้ก่อนเอาไว้ช่วงไหนที่เรามีโอกาสเราจะมาพูดอันนี้อีกทีเพราะฉะนั้นจึงตอบคำถามน้ำหวานก็แล้วกัน นะบอกว่าพี่ฟันธงไปเลย นะ ว่า พระคุณในที่นี้แปลหลายอย่าง พระคุณในที่นี้นะ เราจะดูว่าข้อหนึ่งเลยเนี่ยนะได้ซ่อนความหมายคำตอบของคำว่าพระคุณเอาไว้ อ่ะอีเชิญอ่านสิ
ข้อหนึ่งเหรอ ในวันนั้นเขาจะร้องเพลงนี้ในแผ่นดินยูดาห์
หยุดเห็นไหมกำลังพูดถึงวันหน้าเขาจะร้องเพลงเนี่ยในแผ่นดินยูดาห์ โอเคนะอ่านต่อ แสดงว่านี่แหละคือแผ่นดินของคนเที่ยงธรรม เข้าใจไหม เขาจะเลยรู้แล้วว่าไอ้แผ่นดินที่เที่ยงธรรมคืออะไรคือแผ่นดินในยูดาห์ เห็นไหมก็ว่าไปแล้วคือคริสตจักรนั่นแหละหรือแผ่นดินพระเจ้านั่นแหละ เห็นไหมร้องเพลงเพื่ออะไร อันนี้เพิ่มเติมให้ร้องเพลงเพื่ออะไรเรารู้แล้วใช่ไหมที่พี่แบ่งปันว่าการร้องเพลงที่เขาร้องเพลงกันหัวใจเนี่ยไม่สามารถจะไปร้องเพลงนมัสการพระเจ้าได้หรอก นะเพราะการนมัสการพระเจ้าไม่ได้แปลว่าร้องเพลง แต่การร้องเพลงนั้น เป็นที่กำหนดไว้ให้เพื่อเราระลึกถึงสิ่งที่เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าไม่ว่า ทุกประสบการณ์ไม่ว่าเราผิดกับพระเจ้าหรือพระเจ้าผิดกับเรา นะเช่นโมเสสแต่งเพลงขึ้นมาเล่าเรื่องถึงการออกมาจากอียิปต์ยังไงยังไงข้ามทะเลแดงยังไงอะไรยังไงสารพัดแล้วก็สารพัดสารเพนั่นคือร้องเพลงเพื่อให้ลึกถึงประสบการณ์ที่เคยมีพระเจ้าไว้ไม่ให้ลืมอดีตที่เรามีประสบการณ์กับพระเจ้านั่นเอง โอเคนะ เชิญอ่านต่อ
เรามีเมืองเข้มแข็งเมืองหนึ่ง
ขีดเส้นเรามีเมืองเข้มแข็งเมืองหนึ่ง เห็นไหมเรามีเมืองเข้มแข็งเมืองหนึ่งแสดงว่ามีหลายเมืองแต่มีเมืองเข้มแข็งเมืองเดียว นะคือจะอยู่ในแผ่นดินยูดาห์ เชิญ
พระองค์ทรงตั้งความรอดไว้เป็นผนังและกำแพง
เห็นไหมพระองค์ตั้งความรอดไว้เป็นผนังและกำแพงหมายถึงเป็นที่ป้องกันเป็นที่ลี้ภัยเป็นป้อมปราการเป็นที่กำบังเป็นที่อาศัย เห็นไหมนี่คือความหมายของคำว่าผนังและกำแพง โอเคไหม พระองค์ทรงตั้งความรอดไว้ขีดเส้นความรอด ถ้าเราอ่านแต่ตัวหนังสือเราจะรู้สึกว่าแปลตามตัวหนังสือเลยว่าความรอดคือการตายแล้วไปสวรรค์ หรือไม่ก็รอดจากพ้นภัยต่างๆโอเคไหมแต่จำไว้เลยนะความรอดในที่นี้พระองค์ตั้งไว้หมายถึงพระเจ้าตั้งอันนี้เป็นความรอดไว้คือความรอดนี้คือเยซู เห็นยัง กำลังพูดถึงว่าพระองค์จะตั้งพระเยซูขึ้นมาเป็นผู้นำ ในแผ่นดินแผ่นที่ที่หนึ่งในแผ่นดินยูดาห์คือกำลังจะตั้งคริสตจักรนั่นเอง โอเคนะ เอาละนี่สื่อสารมาเพื่อเข้าใจคำว่าแผ่นดินที่เที่ยงธรรม ตอบน้องน้ำหวานไปได้เลยว่าแผ่นดินที่เที่ยงธรรมในที่นี้คือแผ่นดินพระเจ้าหรือคริสตจักร โอเคนะ เขาประพฤติชั่วเพราะฉะนั้นเขาในที่นี้จึงเป็นคริสเตียน ถูกไหมคนที่อยู่ในแผ่นดินยูดาห์คืออิสราเอลคือคนชนชาติอิสราเอลแต่กลับประพฤติชั่วเป็นเงาสะท้อนมาว่าเป็นคริสเตียนแล้วดันประพฤติชั่ว ประพฤติชั่วในที่นี้พูดแล้วฟังแล้วรุนแรงนะแต่ในความหมายบ้านพีหมายถึงว่าเดินทางคดทางเคี้ยวไม่ได้เดินทางตรงของพระเยซู โอเคไหมแล้วเรากลับมาดูข้อ2อ่านข้อ2
จงเปิดประตูเถิดจงเปิดประตูเมืองเถิด
หยุดเห็นไหมจงเปิดประตูเมืองเถิดทางนี้ต่างหากทางเข้าทางประตูนี้ต่างหาก ไม่ใช่ทางไหนไม่ใช่ทางที่จะเข้าไปทางรั้ว หรือปีนข้ามรั้วไปมีทางเดียวคือทางประตูคือแกะทางเข้าข้อแกะของพระเจ้าในยอห์นบทที่10ข้อ10ยอห์นบทที่10จำได้ไหมเห็นไหม เพราะจึงเป็นการยืนยันให้อีกครั้งหนึ่งว่าแผ่นดินเที่ยงธรรมนี้คือคริสตจักร เห็นไหมโอเคนะเอาละ อ่านอีกนิดนึงก็ได้ข้อ2
เพื่อประชาชาติที่ชอบธรรมซึ่งรักษาความซื่อสัตย์ไว้จะได้เข้ามา
เห็นไหมเพื่อคริสเตียนที่เดินถูกต้องจะได้เข้าไป ในนี้หมายถึงเข้าไปได้อยู่ นะโอเคนะเอาละ ก็มาขยายความคำมันเน้นคำว่าคนเขาประพฤติชั่วเขาประพฤติชั่วก็คืออะไรก็คือคนคริสเตียนนั่นเองที่ไม่ได้ดำเนินชีวิต ตามความเที่ยงธรรม หรือไม่ได้ดำเนินชีวิตถูกต้องในแผ่นดินนั้นเพราะแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินเที่ยงธรรมโอเคนะคือเงาว่าไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระสัญญาใหม่ ยังดำเนินชีวิตทางคดทางเคี้ยวอยู่ไม่ได้ดำเนินชีวิตเข้าทางประตูแกะโอเคนะ เขาไม่เรียนรู้ความชอบธรรม เห็นไหม ความชอบธรรมนี่หมายถึงความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ในที่นี้ถ้าแปลให้ลึกลงไปเลยโยงพระพีนี้หน่อยจะหมายถึงว่าความบริสุทธิ์ในจิตใจ นะเขาไม่เรียนรู้ความชอบธรรมความชอบธรรมในนี้ยังแปลถึงพระเยซูคริสต์ได้ด้วยเพราะพระองค์เท่านั้นที่ชอบธรรม ไม่มีมนุษย์สากลชอบธรรม มีแต่พระองค์เท่านั้นที่ชอบธรรมแสดงว่าเขาไม่เรียนรู้พระเยซูคริสต์ นะเดี๋ยวจะตอบค่อยตอบน้ำหวานไปแสดงว่าเขาไม่เรียนรู้พระคัมภีร์ เห็นไหม เดี๋ยวเริ่มตอบคำถามน้ำหวานเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยเลยนะโอเคนะ ถ้าสำแดงพระคุณแก่คนอาธรรมเห็นไหมพระคุณในที่จิตแปลเยอะมาก พระคุณในที่นี้หมายถึงมรดกในแผ่นดินเที่ยงธรรม พระคุณในที่นี้หมายถึงมรดกในแผ่นดินเที่ยงธรรมหรือหมายถึงพระเยซูคริสต์ก็ได้ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะ มรดกในแผ่นดินที่เที่ยงธรรมนั้นก็คืออะไร ชีวิตนิรันดร์นะอะไรพระพรต่างๆนานาพูดที่เดียวไม่จบหรอก นะแต่พวกเราฟังเข้าใจ นะ หมายถึงว่าถ้าเราอธิบายเขาเรื่องแผ่นดินพระเจ้าอธิบายเขาถึงเรื่องการที่เรียนรู้พระคัมภีร์ผลประโยชน์จากการเรียนรู้พระคัมภีร์เพื่อจะได้อยู่ในแผ่นดินพระเจ้าอย่างคนเที่ยงธรรมไม่ได้อาศัยอยู่อย่างคนชั่วนะมันจะมีผลตามมาด้วยสารพัดอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างนะนี่ถ้าเราสำแดงกับเขาเขากลับไม่เชื่อ เพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เขามองไม่เห็น นะสิ่งเหลือเชื่อนะเช่นการปกป้องการเลี้ยงดูจากพระเจ้าพระพรนานาประการสารพัดนะและยังรวมถึงพระพรในอนาคตหลังความตายในแผ่นดินสวรรค์อีกอะไรอีกต่างๆนานาพูดเท่าไหร่มันก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เชื่ออย่างเดียวนะ เขาก็ไม่เรียนรู้เห็นไหมเขาก็ไม่เรียนรู้ไม่สนใจ เอาฟังใหม่นะถ้าสำแดงพระคุณแก่คนอาธรรมเขาก็ไม่เรียนรู้ความชอบธรรมแปลว่าอะไรนะ สำแดงว่าแผ่นดินของพระเจ้ามรดกพระเจ้ามียังไงยังไงมันไม่สนใจแสดงว่ามันสนใจแต่ทรัพย์อธรรม ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม นะเริ่มชัดเจนขึ้นนะ พี่รู้ว่าเวลาเราแปลพระคัมภีร์เนี่ยตามตัวหนังสือนั้นแปลให้ตายมันก็แปลตามตัวหนังสือ นะแต่ถ้าเราเข้าใจในบริบทมันเอาตรงนั้นมาอธิบายตรงนี้เราจะรู้เลยว่าการสำแดงพระคุณแก่คนอธรรมนั้นเขาไม่เรียนรู้ความชอบธรรม แสดงว่าอะไรบอกเขาว่าทรัพย์ในสวรรค์เนี่ยมีค่าขนาดไหนไม่เสื่อมนะ เห็นไหมใครก็แย่งชิงเอาไปไม่ได้นะ แต่เราต้องพยายามไปนะเราต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ว่าเราจะได้มายังไงนะไม่สนครับข้าจะเอาเดี๋ยวนี้แหละครับ ข้าจะเอาโฉนดแปลงนี้แหละครับ นะข้าจะไปขายตรงคนนี้ก่อนแล้วครับมีแววจะขายได้ข้าเอานี่ก่อนนะครับเห็นไหมโอเคนะนี่ตอบน้ำหวานไปแล้วถ้าคุณในนี้แปลได้สารพัด ทีนี้กลับมาข้อที่ว่าและมองไม่เห็นความโอ่อ่าตระการตาของพระเจ้า ใช่น้ำหวานถามว่าใช่ตาบอดไหมถามว่าใช่ใช่เลย คือคนตาบอด เห็นไหมทำไมเขาตาบอด เห็นไหม เพราะที่เขาตาบอดว่าเขาไม่เรียนรู้ไง ถ้าเขาเข้ามาเรียนรู้เรื่อยๆพระเจ้าจะสอนเขาจนกระทั่งตาสว่าง แล้วใช่คนโง่ไหมก็ใช่อีก คนเดียวกัน นะ นะคือทั้งคนโง่และคนตาบอดประเภทเดียวกัน แต่เราไปมาขยายความแล้วนะว่าไอ้คนโง่ในที่นี้คือลักษณะยังไงอะไรยังไงเพราะพูดมาหลายครั้งแล้วโอเคสรุปแล้วข้อ10เนี่ยนะ แปลความแล้วโยงไอ้นี่ได้เลย เมื่อเจอคนแบบนี้แล้วเนี่ยก็เข้าประเด็นในแมทธิวจำได้ไหม อย่าเอาของประเสริฐให้กับสุนัขอย่าเอาไข่มุกให้แก่สุกร ใช่ไหมนี่กำลังหมายถึงคริสเตียน ที่แสวงหาแต่พระพรไง เห็นไหมคุณไปคุยกับเขาอะนะให้มาอ่านพระคัมภีร์ให้มาพระเจ้าสอนมาเรียนรู้พระคำมาเรียนรู้ความชอบธรรมเขาไม่เอาหรอกเขาอยากจะเรียนรู้ ทำยังไงเขาถึงจะได้ทรัพย์อาธรรม ใช่ไหม ถ้าวันนี้มีเซลล์หรือวันนี้มีนมัสการพระเจ้าหรือมีการสบาโตนะถ้าบริษัทบอกว่าวันนี้ที่พัทยาหรือที่ไหนนะมีสัมมนาขายตรงนะมันไปสัมมนา ใช่ป่ะ พี่เจอประจำเลย นะต้องไปสัมมนาขาดไม่ได้ เห็นไหม โอเคนะ